ชาวไรเดอร์โอดครวญนะฮะอยากจะให้ลูกค้าเนี่ยใส่น้ำหนักตัวเองในแอป แบ่งแยกราคาคนอ้วนแล้วก็คนผอมด้วยนะฮะเพราะว่าเจอผู้โดยสารอ้วนแล้วลูกปืนรถแตกแล้วครับกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักเลยนะฮะหลังจากที่คนขับมอเตอร์ไซค์รับผู้โดยสารในแอปแอปหนึ่งนะฮะโพสต์ในกลุ่มว่าพี่ๆคิดว่าแอปควรให้ลูกค้าเนี่ยใส่น้ำหนักตัวเองในแอปเพื่อแบ่งแยกราคาระหว่างคนน้ำหนักตามมาตรฐานกับคนน้ำหนักเกินมาตรฐานไหมครับหลังจากที่ไรเดอร์เนี่ยประสบปัญหาเจอลูกค้าน้ำหนักเกิน ก็เลยทำให้รถจักรยานยนต์เนี่ยเสื่อมสภาพลงแล้วครับก็มีเสียงคอมเมนต์จากไรเดอร์หลายคนนะครับระบุว่าก็เคยเจอลูกค้าหนัก หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลกรัมนะรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยลอยเลยนะฮะหลังจากที่ส่งเสร็จล้อหลังก็มีเสียงแอดแอดเอียดเอียดก็เลยแวะเข้าศูนย์นะฮะสรุปลูกปืนแตก ลองคิดสภาพขนาดผมเป็นรถ พี ซี เอ็กซ์ มันควรที่จะรับน้ำหนักได้สบายๆ แต่หน้ารถของผมเนี่ยยังลอย ลูกปืนยังแตก แล้วคนที่เขาขับรถคันเล็กๆ จะแบกไหวเหรอครับ ถ้าน้ำหนักเยอะแล้วนั่งดีๆเนี่ยก็ยังโอเคนะครับ แต่ว่าบางคนเนี่ยไปนั่งสท้ายเบาะขี่ลำบากมาก ขี่เสร็จปวดเมื่อยไปหมดเลย ค่ารอบ ยี่สิบห้า บาทเอาอะไรมาคุ้มละฮะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่ารถผมยางแตกเพราะว่าลูกค้า หนึ่งร้อยสามสิบ กิโล แถมไม่รับผิดชอบอีกด้วย ทุกวันนี้เจอคนน้ำหนัก เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย ขึ้น ผมยกเลิกอย่างเดียวเลยละฮะ ขณะที่ไรเดอร์หลายคนก็บอกว่าแอปไม่น่าจะทำได้ เพราะว่าน่าจะเป็นการบูลลี่ แล้วก็แบ่งแยกผู้โดยสาร ในฐานะที่เราเป็นเจ้าของรถแล้วก็เป็นคนที่ซ่อมรถเอง มันก็ต้องสมควร เพราะว่าเราเนี่ยไม่อยากจะเจอกับลูกค้าที่ตัวหนักมากๆ แต่เอาจริงๆเนี่ยก็ไม่มีทางเป็นไปได้ที่แอปจะมาแบ่งแยกตัวหนักเบา คนตัวหนักก็จะรู้สึกโดนบูลลี่ และอาจจะไม่ใช้บริการแอปอีกต่อไปเลยละครับ